คู่ K W O L Master Cool Part สอง ครับ Part สอง นะ ราคาปัจจุบัน เก้าสิบเจ็ด ตัง ราคาเส้น สองร้อย วัน แปดสิบสี่ ตัง มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม ขึ้นนะ ถูกไหม อันนี้ลงถูกไหม โอเค ภาพใหญ่ครับ ภาพใหญ่ของคูเข้าตลาดประมาณปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะ โห คูเนี่ยเป็นหุ้นที่เข้าตลาดพร้อมๆผมเลยนะครับ สร้างดอยไว้ที่ หกบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ ปรับฐานเตี้ยสุดครับ สามสิบห้า ตังค์ โหดจิมจิมนะครับ ปรับเป็นเดย์ ย่อครับ ผมไม่ตีเส้นเทนเส้นกดนะนะครับ อ่ะ อย่างนี้ก่อนนะครับ จาก สามสิบห้า คูทำต้นเทนจ๋าประมาณกรอบนี้ครับ กรอบต้นเทนจ๋าเขาใหญ่มากเลย อ่ะ ประมาณกรอบนี้ ประมาณกรอบนี้ กรอบประมาณ ห้าสิบ ตังถึง เก้าสิบ ตัง ประมาณนี้ก่อน ประมาณนี้ก่อนนะครับ อืม ให้ทราบตรงนี้ก่อนนะครับ ดูแพทเทิร์นการขึ้นย่อไหม ปรับฐาน ขึ้นชน สองร้อย วัน ย่อ พักตัวขึ้นต่อ ชน ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ พัก ชน พัก เห็นไหม กว่าเขาจะไปได้นะครับ กว่าเขาจะไปได้นะ หู สมาชิกตื่นเช้ามากเลย แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วพอเขากลับไปได้ครับ เขาทรงตัวตรงนี้เห็นไหม แล้วเบรกไปกรอบหนึ่งครับ ปึ๊บ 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 นี่ นี่คือกรอบที่สอง แล้วย่อตัวลงมา อืม เป็นจังหวะเข้าสะสมอีกหนึ่งรอบ ถ้าคุณชอบคู่ หรือเป็นจังหวะเก็งกำไรในแพทเทิร์นที่เรามองมองไว้ก็ได้นะครับ อ่ะ มาดูกัน นี่ครับ เก็งกำไร มองอะไรบ้าง มองอะไรบ้าง เก็งกำไรมองการปิดเขียวในโซนแนวรับ และ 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 และกรอบ Pattern N ที่เรามองไว้ด้วยนะ ประมาณนี้ก่อนนะ แนวรับแรกของคู่ คือ เก้าสิบสาม สตางค์ โลของแท่งเขียวแรก หรือโลของแท่งเขียวปัจจุบันครับ แนวรับถัดไปเผื่อย่อไง เผื่อย่อ เก้าสิบ ตังค์เลขกลมๆนะครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ที่ แปดสิบห้า ตังค์โอ้ถ้าหลุด แปดสิบห้า ก็ แปดสิบสี่ ก็ไม่เหลือนะครับเพราะเป็นราคาเส้นสองร้อยวันไปแล้วนะครับ นะครับ แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเขียวปัจจุบันครับ เก้าสิบเจ็ด ตังค์ นะครับ แนวต้านถัดไป บาทหนึ่งตังค์บาทหนึ่งนั่นแหละนะครับ แนวต้านถัดไปบาทสี่ตังค์ และถ้าเบรกกรอบนี้ได้นะแนวต้านนี้นะ บาทเจ็ดตังค์เนี่ยจะเริ่มขึ้นได้ดีเริ่มขึ้นได้ดีนะครับ ผมตีแนวต้านไปก่อนนะอ่าประมาณนี้ก่อนนะครับ เนี่ยบาทสิบก่อนสั้นๆเลยนะสั้นๆเลยหลักเก็งกำไรนะครับ ถ้าบาทสิบได้เนี่ย บาทสิบห้าก็เริ่มมานะครับแต่ไม่ได้วิ่งวันเดียวหรอกนะ บาทสิบห้ามาบาทยี่สิบสองก็เริ่มมาทีนี้มันจะสะบัดแรงแล้วย่อ ไปชนบาทสามสิบห้า อ่ะ ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนนะครับหลักเก็งกำไรของคู่ของครูนะ อ่ะมาวาดโซนแนวรับซิ นี่ครับแนวรับตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่คือโซนแนวรับของครูครับ โซนแนวต้านคู่ ขยับก่อนนะ อ่ะประมาณนี้ครับโซนแนวต้านของครูนะ นะครับ สรุปแผนครูก่อนเดี๋ยวจะวาด pattern ให้ดูนะครับ แนวรับแรกเป็นเก้าสิบสามตังค์แนวรับหลังพิงฝาอยู่แปดสิบห้าและเก้าสิบตังค์ นะครับแนวต้านแรกเก้าสิบเจ็ดตังค์บาทหนึ่งตังค์บาทสี่ตังค์และบาทเจ็ดตังค์ถ้าทะลุบาทสิบตังค์ได้เนี่ย จะขึ้นแรงขึ้นแรงไปหาบาทสิบห้าบาทยี่สิบสองและบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนอ้าวคนเก็งกำไรครับของ part สองนะ ดู pattern นี้ ลบเส้นนะปึ๊บก็ให้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ปิดเขียวด้วยไง ปิดเขียวด้วยไงถูกไหมจุดขายอยู่นี่ นะครับเอาใหม่นะ จุดหมุนอยู่นี่นะแนวรับ ขึ้นอย่างนี้นี่ครับปิดเขียวด้วย แนวต้านอยู่นี่ นะครับน่า pattern N ของครูก็ประมาณนี้ครับก็ลองดูว่าวันนี้เขาจะแสดงอภินิหารในการปิดเขียวอีกแท่งหนึ่ง confirm ไว้ว่าฉันจะขึ้นนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนนะครับหลักเก็งกำไรคุณต้องมองแบบนี้ก่อน อย่างแรก ลงหุ้นย่อมาโซนแนวรับไหม และอย่างแรกเลยอันดับแรก โซนแนวรับก็จริงมันปิดเขียวไหม แท่งเขียวเท่ากับแรงซื้อ แท่งแดงเท่ากับแรงขาย ถ้ามีแรงขายแนวรับเราก็ไม่ยุ่งถูกไหมแต่ถ้ามีแรงซื้อในแนวรับและปิดเขียว เราก็แอบเลอืมนะครับประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วคุณก็ตีแนวรับแนวต้านใกล้สุดก็คือ high ของ low ของแท่งเทียนปัจจุบันนี่แหละนะครับว่ามันทำอาการยังไง แล้วพอการที่จะขึ้นต่อจริงๆเนี่ยและง่ายเนี่ยนะครับ คือมันจะมีเขียวอีกแท่งหนึ่งที่เบรกยก high ยก low ของแท่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะดีเลยจะดีเลยนะครับ แล้วก็เราก็เริ่มมองการทำกำไรไปข้างหน้าคือแนวต้านถัดไปเท่าไหร่นะครับ เราพอใจตรงไหนก็ take กำไรตามนั้น แต่ถ้ารอบจริงๆก็ถึงประมาณบาทกลางๆนะครับ บาท สอง บาท สาม ประมาณนี้นะครับ ก็คุณก็ต้องวางแผนดูจุด stop loss ก็อย่าลืมด้วยสายเก็งกำไรนะครับ KOOL part สองประมาณนี้จะมีทั้งคนที่ชอบ KOOL สะสมเพิ่มคุณดูงบแล้วคุณยังไง คุณโอเคไหม คุณสะสมเพิ่มได้ไหมในราคาแถวแถวนี้นะครับ หรือเก็งกำไรคุณจะวางแผนยังไง จุด cut เท่าไหร่นะครับ จุด cut เท่าไหร่นะครับ จุด take take กำไรเท่าไหร่ แนวรับแนวต้านเท่าไหร่นะครับ วันนี้ปิดเขียวอีกแท่งหนึ่งไหมนะครับ ตลาดเป็นยังไงนะครับ ปัจจัยก็ดูประมาณนี้นะครับ มาสเตอร์ครู part สองประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
สมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรกที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ